โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับว่าเขาจะ ตรงที่ผมอยู่ตรงนี้นะฮะตรงนี้เป็นพระอุโบสถของวัดนะครับผมแล้วคือใครที่มาวัดจอมเกษในนี้นะผมก็จะมาหาแม่พิกุลนะครับ นี่เป็นชุดไทยนะที่เป็นลักษณะสีแดงทั้งหมดนะครับผมซึ่ง สวัสดีครับทุกคนนะฮะที่กำลังรับชมช่องมี่บัวพาเพื่อนเที่ยวนะวันนี้ผมก็พาเพื่อนๆนะมาอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับและที่นี่นะครับผมคือวัดจอมเกษครับวัดหนึ่งในอำเภอบางปะหันนะครับเป็นวัดที่มีชื่อเสียงนะและวัดที่มีเรื่องราวความอัศจรรย์ต่างๆมากมายนะวัดแห่งนี้นะครับผมอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองพระนครศรีอยุธยามากนะแต่ถึงกระนั้นนะวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะฮะเยี่ยมชมบรรยากาศในวัดจอมเกษแห่งนี้พร้อมกันนะว่าบรรยากาศวัดจอมเกษนี้มีอะไรบ้างและแน่นอนครับวันนี้ผมตั้งใจนะครับมาหาแม่พิกุลนะครับผมซึ่งเป็นหญิงสูงศักดิ์โบราณนะครับในอดีตนะครับซึ่งก็เป็นที่ ลือกันว่าท่านนั้นสามารถที่จะบำบัดทุกข์นะครับผมแล้วก็ช่วยให้คนมีโชคมีลาภกันเกิดขึ้นมาแล้วมากมายนะผ่อนบ้านผ่อนรถปลดหนี้ปลดสินสำเร็จมากมายนะครับและเรื่องราวของท่านนะการค้นพบและการที่ท่านได้อยู่ในวัดจอมเกษนี้นะครับผมก็มีเรื่องราวที่มาอย่างยาวนานและต่อเนื่องนะครับและที่นี่นะครับวัดจอมเกษนะครับอยู่ที่บางปะหันพระนครศรีอยุธยาครับแต่ที่ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะไปชมพร้อมกันนะวัดแห่งนี้มีอะไรบ้างตามมาเลยครับไป เรื่องราวของวัดจอมเกษแห่งนี้นะครับมีเรื่องเล่าที่น่าประหลาดจากชาวบ้านสมัยก่อนที่เล่าต่อๆกันมาเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับยักษ์ผู้เฝ้าสถานที่แห่งนี้ครับ พระอุโบสถของวัดจอมเกษแห่งนี้จะมีรูปปั้นของยักษ์เก่าแก่กว่า100 ปีเป็นยักษ์ในท่าประทับนั่งที่ไม่ได้แต่งองค์ทรงเครื่องเทพเทวดาที่จะสวมชฎาสายสังวาลอย่างปัจจุบันนี้ครับและรูปปั้นยักษ์เหล่านั้นนะครับก็มีความน่ากลัวอย่างประหลาดอีกด้วยครับชาวบ้านเล่าเอาไว้ว่าที่แห่งนี้นะครับมีความประหลาดอย่างหนึ่งนะฮะที่ว่ากันว่าสัตว์ทุกชนิดที่ผ่านมาทางนี้ไม่ว่าจะเป็นนกเป็นไก่แม้บินผ่านเข้ามาอาณาเขตก็จะหายไปอย่างน่าสงสัยสถานที่แห่งนี้นะครับจึงกลายเป็นที่ที่มีความน่าเกรงขามอย่างมาก ต่อมาได้อดีตท่านเจ้าวาดก็เข้ามาปรับปรุงสร้างองค์ยักษ์เก่าแก่นะครับที่อยู่รอบพระอุโบสถหลังนี้ให้มีการแต่งองค์ทรงเครื่องบารมีเทพสวมชฎาประดับยศให้เหมาะสมกับบารมีอำนาจทำให้สถานที่แห่งนี้นะครับกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนต่างเดินทางเข้ามากราบขอพรต่อองค์ท้าวเวสสุวรรณกันครับ และการสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณประทับนั่งนี้นะครับทำให้หลวงพี่เลี้ยงต้องรีบดำเนินการสาเหตุมาจากในช่วงเช้ามืดวันหนึ่งหลังจากที่ตัวท่านตื่นจากจำวัดเตรียมไปประกอบสมณกิจเฉกเช่นในทุกๆวันก็กลับเคลิ้มหลับไปชั่วขณะหนึ่งและในขณะที่วูบไปนั้นก็ได้ยินเสียงปริศนาที่ดังกังวานออกมาจากที่ไหนสักแห่งที่ตัวท่านก็ไม่สามารถจะระบุหน้าค่าตาของต้นเสียงนั้นได้ เสียงนั้นพูดออกมาว่าท่านจะไม่สร้างเราบ้างหรือไง หลวงพี่เลี้ยงก็ถามกลับไปว่าท่านเป็นใครเสียงก็ตอบกลับมาว่าเราคือท้าวเวสสุวรรณท่านต้องสร้างนะถ้าท่านไม่สร้างเขาก็จะสร้างสร้างกันไปหมดและนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นขององค์ท้าวเวสสุวรรณที่ต้องสร้างขึ้นในท่าประทับนั่งนั่นเองครับ โหไม่น่าเชื่อนะครับว่าเขาจะ ตรงที่ผมอยู่ตรงนี้นะฮะตรงนี้เป็นพระอุโบสถของวัดนะครับผมแล้วก็ ประติมากรรมที่เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะแล้วก็มีท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะฮะเป็นรูปปั้นแบบ ในท่านั่งหมดเลยนะครับผมแล้วก็จะตั้งอยู่บริเวณรอบนอกของพระอุโบสถหลังนี้นะทุกคนเราจะมีใบเสมานะครับ เนี่ยตลอดเลยนะ สุดยอดเลย ถือว่าเป็นโบสถ์แรกนะครับผมที่มีลักษณะแบบนี้นะฮะที่จะไม่เหมือนที่ไหนๆนะครับเพราะว่าที่อื่นเขาจะเป็น ยืนหมดเลยเนาะตรงนี้จะเป็นนั่งหมดเลยนะครับผมเป็นการนั่งแบบขาขวาทับขาซ้ายนะครับผมแล้วก็เหมือนท่านั่งก็มีความสง่างาม ในรูปปั้นอยู่แล้วนะฮะทุกคน ก็จะมีอาวุธประจำกายนะครับผมถือเอาไว้ในมือขวานะ ตรงนี้นะครับ รู้ว่าวันนี้พระอุโบสถเปิดเปล่านะครับที่ผมจะพาทุกคนขึ้นไปดูอย่างด้านในนะครับผมที่นี่ สร้างเอาไว้แบบสวยงามนะฮะ อาจจะไม่เปิดนะฮะทุกคน โอ้เป็นที่น่าเสียใจ เสียดายนะครับไม่เปิดนะครับพระอุโบสถ ก็ทำให้เราได้ชมแค่รอบนอก นะครับ โอเคไม่เป็นไร นะครับผมแต่ก็คือ เรามาที่นี่นะวัดจอมเกษแห่งนี้นะครับผมเราก็จะได้มาเจอ ท้าวเวสสุวรรณนะฮะในท่านั่งนะแล้วก็จะมาหาแม่พิกุลนะครับผมหญิงชาวอโยธยานะครับผม ที่ ค้นพบในแม่น้ำนะฮะแล้วก็นำขึ้นมานะครับผมแล้วก็ส่งต่อมาจนถึงวัดจอมเกษแห่งนี้นะครับแล้วก็ด้วยบารมีของแม่พิกุลด้วยนะก็ทำให้การสร้างวัดแห่งนี้นะครับผมก็ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะสำเร็จเป็นอัศจรรย์นะทุกคน ที่ด้านในของวัดนะครับจะมีเรือนโบราณที่เป็นที่รู้จักของคนไทยและต่างประเทศซึ่งนั่นก็คือเรือนของแม่พิกุลครับ หญิงสาวโบราณชุดไทยสีแดงผู้ที่ทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้คนมาอย่างมากมายทางด้านโชคลาภหน้าที่การงานและที่สำคัญนะครับช่วยการสร้างวัดอีกด้วยครับ ตำนานการพบแม่พิกุลนะฮะสืบเนื่องมาจากชาวบ้านในสมัยก่อนที่จะดำน้ำงมหาสมบัติตามคุ้งน้ำและวังน้ำอยู่เป็นประจำจนได้พบกับสรีระโบราณก็ได้นำมาไว้ที่วัด พระอาจารย์ยศก็ได้รับเอาไว้นะฮะท่านก็ได้เข้าสมาธิไปดูว่าใครเป็นเจ้าของสิ่งนี้ก็พบกับหญิงสาวนางหนึ่งนะฮะที่มีลักษณะผมยาวผิวขาวหน้าตางดงามสละสลวยเป็นหญิงสูงศักดิ์ดูได้จากการแต่งกายนะครับที่จะเต็มไปด้วยเครื่องประดับอันวิจิตรนุ่งชุดไทยสีแดงสดและที่สำคัญนะครับเป็นหญิงสาวที่ชอบดนตรีไทยโดยชอบเล่นเครื่องดนตรีไทยประเภทซอพระอาจารย์ยศก็ได้เก็บรักษาสรีระโบราณเอาไว้เพื่อใช้ในการสมาธิและก็ได้ส่งมอบต่อให้หลวงพี่เลี้ยงนะครับดูแลสืบต่อมาในวัดจอมเกษแห่งนี้ ตรงด้านหน้าแท่นตรงนี้นะครับผมก็จะมีรูปหล่อนะครับเป็นผู้หญิงสูงศักดิ์นะครับไว้ผมยาวนะครับแล้วก็มีเครื่องประดับนะฮะแล้วก็ด้านหน้าก็จะมีเป็นเครื่องสักการะนะครับมีชุด ผ้าสบายแดงแล้วก็มีดนตรีไทยนะครับผมเป็นอุปกรณ์ดนตรีไทยนี่คือซอนะครับผม ก็ถูกนำมาจัดวางถวายไว้และด้านข้างก็จะมีคาถาบูชาหุ่นพยนต์แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีตุ๊กตานะครับ 2-3 ตัวนะฮะนี่ที่คาดว่าน่าจะเป็นหุ่นพยนต์นะเป็นหุ่นที่ถูกกำกับด้วยพระเวทนะพระคาถานะซึ่งก็จะมีหน้าที่ต่างๆที่ผู้ใช้นะครับผมให้ทำหน้าที่อะไรก็ตามนะฮะก็จะสั่งกำกับเอาไว้เนี่ยจุดตรงนี้นะครับผมตรงนี้ทุกคน และตรงนี้ก็จะมีพระคาถาบูชานะฮะปิโยปิยังสัพพะ ลาพังสัพพะสิเนหังปิยัง มะ มะนะครับผมก็เป็นพระคาถาที่เรามาเข้ามาอย่างตำหนักก็ใครที่อยากจะเดินทางมานะครับมาหาแม่พิกุลอยากจะมาขอให้ท่านช่วยเหลือเรื่องอะไรก็ลองมาบอกกล่าวท่านได้นะครับณจุดนี้นะทุกคนในวัดจอมเกตแห่งนี้นะครับก็มักจะมีคนเห็นหญิงชุดแดงเดินไปเดินมาบนเรือนโบราณครับหรือไม่ก็จะมาในวันสำคัญเช่นวันไหว้ครูของทางวัด หลายคนนะครับเมื่อได้มาขอพรต่อแม่พิกุลกลับไปก็พบแต่ความสำเร็จอย่างที่ขอก็กลับมาแก้บนเป็นเครื่องสักการะต่างๆมากมายเช่นชุดไทยมากมายหลายชุดเครื่องสำอางและทางวัดนะครับก็ได้จัดสร้างเหรียญพระนะฮะโดยให้ชื่อเหรียญว่าพายแม่พิกุลซึ่งสร้างในปีพุทธศักราช 2558 และเหรียญนั่นเองนะครับก็เป็นที่รู้จักโด่งดังไปไกลถึงต่างประเทศจนชาวต่างชาติทั้งคนจีนฮ่องกงสิงคโปร์ต้องเดินทางเข้ามาวัดเพื่อที่จะมาขอบูชาพระพายแม่พิกุลนี้เอาไว้ติดตัวครับ ที่นี่นะมีวังมัจฉาด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป ดูวังมัจฉานะครับเราก็เดินมาตรงที่บริเวณให้อาหารปลานะครับหรือเรียกว่าวังมัจฉา โอ้ด้านใน ตรงนี้วิวดีทุกคน มันจะเป็นแพลงไปนะครับผมยื่นลงไป จากฝั่งนะฮะ ก็เป็นจุดที่น่าจะมาให้อาหารปลานะทุกคน
ไปมีจุดหมายก็คงในสุดการเดินทางในวันนี้เราพร้อมเคียงข้างที่จะเดินทางไปพร้อมกันเป็นพาเพื่อนหากเพื่อนเที่ยวไปกับMIXMUไปให้รู้ว่านั้นแค่ไหนสายบุญสายมูก็เดินทางไปไกลไกลก็ไปด้วยกันออกเดินทางครั้งนี้อาจได้พบเจอเป็นเรื่องที่เธอไม่เคยคาดฝันแผนที่เดินทางไม่ ดินแดนสำคัญพร้อมจะเดินทางเดินทาง
ไปกันต่อ นะครับ ตรงอุ๊ย เหยียบอะไรเนี่ย ก็เป็นบริเวณที่เราสามารถเดินทางมาวัดจอมเกษนะก็จะมี ไม้หานปลาได้อันนี้ฝนมันจะตกนะทุกคน คือใครที่มาวัดจอมเกษในนี้นะผมก็จะมาหาแม่พิกุลนะครับผมมาที่เรือนตำหนักของท่านนะซึ่งจะอยู่ด้านบริเวณด้านในนะครับเป็นที่น่าเสียดายมากนะครับผมวิหารไม่ได้เปิดนะ พระอุโบสถก็ไม่ได้เปิดนะครับวิหารก็ไม่ได้เปิดไม่แน่อาจจะทำการ ทำอะไรอยู่นะครับคงไม่ได้เปิดให้เราเข้าชม ก็ชมได้แต่รอบนอกนะทุกคน แต่ไม่เป็นไร นะครับวันนี้ก็ถือว่าเรามาวัดจอมเกษนะครับผม คือตั้งใจนะฮะมา หาองค์ท้าวเวสสุวรรณนะฮะในท่านั่งแล้วก็มาหาแม่พิกุลนะครับผมที่เป็นเรื่องตำนานเรื่องเล่ากล่าวขานกันนะครับถึงเรื่องราวความอัศจรรย์ของแม่พิกุลนะฮะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมแล้วนะครับผมแม่พิกุล ไม่เปิดนะครับคือโดยส่วนใหญ่วัดวาอารามต่างๆนะครับส่วนใหญ่ที่ไม่ได้เปิดเนี่ยเพราะว่าหนึ่งคือ เท่าที่สอบถามหลายๆวัดนะครับก็จะบอกว่าไม่มีคนเฝ้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับ มิจฉาชีพหรือว่าคนที่เข้ามาในวัดน่ะนอกจากจะมาแบบเหมือนมาทำบุญหรือว่ามาอะไรเงี้ยเขาก็จะเข้ามาด้วยวัตถุประสงค์อื่นก็มีนะครับแบบกลุ่มคนที่เขาจะเข้ามาแสวงหาประโยชน์จากวัดอย่างเช่นแบบตู้บริจาคอะไรต่างๆนะแล้วก็พระสำคัญนะในพระวิหารพระอุโบสถก็เลย หลวงพ่อหลวงพี่ในวัดก็เลยตัดสินใจว่าปิดไว้แล้วกันนะครับถ้ามันไม่มีเหตุสำคัญหรือว่าเป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนาก็ไม่ได้เปิดนะเพราะว่าป้องกันไว้นะเพราะว่าของเหล่านั้นก็มีมูลค่านะครับผมต่อจิตใจแล้วก็มูลค่าทางทรัพย์สินนะฮะก็นะครับนี่แหละครับระบาดครับมิจฉาชีพก็เลยปิดไว้ดีกว่านะครับป้องกันไว้ก่อน นี้นะฮะเราก็น่าจะมากันในคลิปสั้นๆนะฮะคงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะผมลงเม็ดแล้วนะตอนนี้ฟ้าบริเวณแถวนี้มืดแล้วนะครับผมโอเคครับคลิปหน้านะฮะจะพาทุกคนไปที่ไหนต่ออะไรยังไงนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดในคลิปต่อๆไปที่ผมจะเอาพื้นที่ที่น่าสนใจนะฮะมานำเสนอเพื่อนๆนะฮะและพาเพื่อนๆไปเที่ยวพร้อมกันนะฮะสำหรับวันนี้MIXMUต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ ฝนตกไปแล้วทุกคน การเดินทางมายังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครั้งนี้นะครับทำให้เราได้รับรู้เรื่องราวของภพชาติเรื่องราวของเทพเทวดาในพื้นที่ศาสนสถานนะครับที่มีมาทุกยุคทุกสมัยและก็เป็นเรื่องราวที่ใครหลายๆคนนะครับมีโอกาสได้ประสบพบเจอด้วยตนเอง ทุกอย่างล้วนมีเหตุผลและทุกอย่างนะครับก็ล้วนมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์และกำเนิด บุญสัมพันธ์เท่านั้นนะฮะที่ทำให้เรื่องราวเหล่านี้นะครับได้มาพบเจอกันสวัสดีครับ